เปิดวินาที แจ็คสันวิ่งเข้ากอดดีเจนุ้ย ทำแฟนๆอิจฉาทั้งโลก วินาทีแจ็คสันหวัง วิ่งเข้ากอดดีเจนุ้ย เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์สุดน่ารักเป็นอย่างมาก ทำเอาเหล่าแฟนๆ ต่างกรี๊ดกันสนั่น งานนี้ต้องให้ดีเจนุ้ยยืนหนึ่งแล้วค่ะ แจ็คสันหวัง หนึ่งในสมาชิก ก็อตเซเว่น ได้มาร่วมโชว์งานเปิดเกม ศึกแดงเดือด ณ สนามราชมังคลากีฬาสถาน วันที่ สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมา และได้มาร่วมงานแถลงข่าว หน้าลานพาร์คพารากอน สยามพารากอน ซึ่งในงานดังกล่าว ดีเจนุ้ย และฟ้าใส ปวีณสุดามาเป็นพิธีกร ล่าสุดทางด้านอินสตาแกรมของดีเจนุ้ยได้โพสต์คลิป แจ็คสันหวัง วิ่งเข้าไปกอดทักทายด้วยความดีใจ งานนี้ทำเอาแฟนๆ ต่างพากันกรี๊ดกันใหญ่ หลังจากที่คลิปได้ถูกเผยแพร่ออกไป แฟนๆ ต่างเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวค่ะ